วันนี้เราจะมาแชร์มุมมองกับคุณปลื้มนะครับหม่อมหลวงณัฐกรเทวกุลนะครับว่าสงครามไทยเขมรเนี่ยสุดท้ายแล้วจะจบไหมถ้าจะจบเนี่ยจบยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาแชร์มุมมองกันคุณปลื้มครับคุณปลื้มประเด็นนี้คิดว่าไงมั่ง
ไม่ไม่อยากที่จะใช้คำว่าสงคราม เพราะว่าฝั่งกัมพูชาเนี่ยทั้งฮุนเซนและฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาต้องการให้มันมีความขัดแย้งระดับสงคราม เพราะฉะนั้นผมคิดว่าสถานการณ์นี้ดีที่สุดที่ไทยทำได้นะฮะคือประคองให้มันผ่านพ้นช่วงนี้ไปโดยที่ ต้องรับมือ แต่ว่าก็ต้องไม่ทำในสิ่งที่เข้าทาง แล้วก็เป็นไปในสิ่งที่ฮุนเซนต้องการฮุนเซนต้องการการปะทะกันระหว่างทั้งสองประเทศ จนในที่สุดแล้วเนี่ยมีการเสียเลือดเสียเนื้อ เขาจะใช้วิธีการฟ้องร้องไปถึงระดับขององค์กรในสหประชาชาติว่าประเทศไทยเนี่ยพยายามได้รุกรานเขา เพราะฉะนั้นผมคิดว่าทิศทางเดียวที่เป็นไปได้ก็คือประคองสถานการณ์ไปเรื่อยๆ แล้วก็รับมือ รับมือแต่ว่าไม่ได้ปล่อยให้ตนเองถูกยุยุถึงขั้นที่จะต้องสู้รบกับกัมพูชาโดยตรง ถ้าเป็นเช่นนั้นเมื่อไหร่เนี่ย กัมพูชาโดยที่เป็นระบบการเมืองซึ่งเป็นอยู่เนี่ยฮุนเซนเริ่มเลยเขาพร้อมเสียเลือดเสียเนื้อไงก็พร้อมให้ทหารของเขาเสีย โดยที่เขาจะใช้วิธีการกล่าวหาว่าประเทศไทยเป็นฝ่ายทำเขาก่อน ผมคิดว่าก็ต้องประคองสถานการณ์ไป จะจบลงเมื่อฮุนเซน เลิกพยายามที่จะเขย่าการเมืองไทย เลิกพยายามที่จะยุยุทหารฝั่งไทย หยุดใช้วิธีการในการที่จะสร้างสถานการณ์ขึ้นมาบริเวณชายแดน เลิกใช้ทั้งทุ่นระเบิด เลิกใช้ทั้งวิธีการส่งทหารเข้ามาขุดสนามเพลาะ ผมคิดว่ามันจะจบลงเมื่อฮุนเซนเลิก ปัญหาคือว่าจะทำอย่างไร
มันจะไปถึงจุดนั้นยังไงล่ะ
ให้ฮุนเซนเนี่ยเลิกราแล้วก็ไม่ต้องงานไม่ต้องการสร้างผลงานชิ้นนี้ไว้ให้กับลูกชาย คือเขาชูอยู่ในช่วงระยะสุดท้ายไงเขาฟัดเหวี่ยงในแบบที่เขาสามารถทำได้ เพราะว่าเขาเชื่อว่าเขาสามารถยั่วยุให้การสู้รบนั้นเกิดขึ้นได้จริง ซึ่งมันก็อาจจะเป็นเช่นนั้นใช่ไหมถ้าเขาส่งคนเข้ามาสร้างสถานการณ์อยู่เรื่อยๆเนี่ยแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยมันก็มีความหวังว่าวันหนึ่งเขาจะไปโฟกัสกับกับเรื่องอื่น คือที่ผมต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าเวลาสมมุติว่าเขาใช้วิธีการเอากับระเบิดมาวางไว้ในฝั่งไทยเนี่ยเราไม่สามารถไปทำอย่างนี้กับเขาได้ เพราะว่าเราทำตามอนุสัญญาออตตาวาคือเราไม่เราต้องเล่นในแบบที่เป็นสุภาพบุรุษ แต่ว่าเราจะปล่อยให้เขาเนี่ยทำในสิ่งที่เป็นภัยอันตรายต่อทหารไทยต่อเนื่องไปก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นฝ่ายการเมืองต้องมีวิธีการในการรับมือที่มีลูกรุกบ้าง แต่หาความพอดี ซึ่งอันนี้ผมต้องยอมรับมันมันพูดง่ายเหมือนกันแต่มันทำยาก
แต่ถ้าเกิดว่าเป็น ในมุมของผมเนี่ยมันกลายเป็นถ้ายังอยู่ใน scenario แบบนี้นะมันจะกลายเป็น never ending story เหมือนกับนี้ครับผมเปรียบเหมือนกับสถานการณ์ของ อเมริกากับจีนใช่ไหมครับเมื่อทรัมป์ให้จีนเป็นผู้ร้ายปุ๊บไบเดนมาใหม่ไบเดนก็ให้จีนต้องให้จีนเป็นผู้ร้ายต่อไปนะครับฉะนั้นเมืองไทยกับเขมรก็เหมือนกับอเมริกากับจีนละยังไงก็ตามเขมรไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนผู้นำไปกี่คนจะเป็นตระกูลฮุนตระกูลเตียตระกูลอะไรก็ตามนะครับเมืองไทยจะต้องโดนนโยบายของเขมรเนี่ยไปตลอดอันนี้ก็คืออันที่หนึ่งนะครับอันที่สองเนี่ยในการในฝั่งของ รัฐบาลเนี่ยนะครับรัฐบาลไทยไม่ว่าจะเป็นยุคสมัยไหนสมัยนี้สมัยก่อนสมัยหน้าเนี่ยจะไม่มีทางยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม แน่นอน เพราะว่าถึงแม้ว่าจะสามารถยกเลิกได้เพราะเป็น เอ็ม โอ ยู เราไม่ได้มี vision ที่มันเด็ดขาดเหมือนรัสเซีย หรือว่าเหมือนจีน หรือว่า even เหมือนอิสราเอลเหมือนปาเลสไตน์เหมือนอิหร่านที่มันถึงเวลาที่มันต้องแลกคนไทยเป็นคนที่ไม่แลกในเรื่องนี้นะครับในเรื่องของรัฐบาลฉะนั้นเนี่ยในเมื่อมันยังมี เอ็ม โอ ยู ค้ำอยู่กระแสชาตินิยมซึ่งนักการเมืองกัมพูชาจะต้องใช้ค้ำอยู่แน่นอนมันยังมีผลประโยชน์ทางชายแดนค้ำอยู่แน่นอนมันก็จะต้องยันกันไปแบบนี้
ต่อให้ต่อให้ไม่เป็นฮุนเซน
ต่อให้ไม่เป็นฮุนเซนมันก็จะต้องยันกันไปแบบนี้แน่นอนนะครับแล้วก็มันจะเกิดภาวะแบบนี้ขึ้นมาครับซึ่งน่ากลัวมากในที่สุดกองทัพภาคที่สองเนี่ยค่อนข้างที่จะต้องรับภาระหนักเป็นเอกเทศมุมที่ผมวิเคราะห์เนี่ยค่อนข้างจะโดนโดดเดี่ยวจากผู้มีอำนาจทางด้านการทหารฝั่งรัฐบาลฝั่งกลาโหมเอ่ยฝั่งทัพภาคที่หนึ่งเอ่ยเหมือนกับว่าตทยี่สิบหกเนี่ยของผบทบนะครับกับของแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยเป็นตัวที่ย้ำสถานการณ์ค้ำยันอยู่อยู่แค่อย่างเดียวแต่ว่าในอนาคตเนี่ยทัพภาคที่สองเนี่ยถ้าสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้เนี่ยจะเป็นกองทัพที่ใครๆเนี่ยก็อยากจะเข้าไป
อืม อืมอืม
ทำไมรู้ไหมมันจะเหมือนชายแดนภาคใต้
อืมอืมอืมเข้าใจ
คือมันจะไม่สงบละ
การยั่วยุสถานการณ์แบบนี้จากฝั่งกัมพูชาก็จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง
เพราะเขารู้สึกว่าเขาทำได้
ใช่แต่สิ่งที่มันจะเปลี่ยนไปก็คือว่าเมื่องบประมาณกลาโหมเนี่ยมันตั้งงบมาเรียบร้อยแล้วแล้วนี่คือสถานการณ์ที่เป็น new normal แล้วต่อไปฝั่งภาคที่สองแล้วฝั่งที่ติดกับเขมรนี่แหละจะเป็นฝั่งที่มีงบเยอะแยะเต็มไปหมด
แต่ว่าการใช้กำลังการใช้ความรุนแรงในแบบที่ตอบโต้ฝั่งกัมพูชาเนี่ยผมผมแค่ไม่แน่ใจว่าในการปฏิบัติการมันจะมีมันจะมีรูปร่างหน้าตาออกมาเป็นเช่นไรแต่ผมเห็นด้วยกับการที่ประเทศไทยต้องแสดงความจริงจังในแบบที่ให้กัมพูชาเห็นว่าที่เขาแหย่และกวนประสาทเช่นนี้น่ะมันจะไม่ work
ใช่
มันจะไม่ work แล้วก็ซึ่งช่องทางทางการทูตมันก็ทำได้นะในในในหลายช่องทาง แต่เอาจริงๆแล้วมันผมก็ไม่แน่ใจว่าฮุนเซนหรือฮุนมาเน็ตเขาเขาฟังอยู่ไงคือเขาก็รู้ว่าไปศาล ไอ ซี เจ อ่ะเขาก็ไม่ได้หรอกแต่ว่าเขาก็จะไปอยู่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นการตอบโต้มากกว่านี้และหนักกว่านี้จำเป็นถูก แต่ผมแค่อยากจะเห็นว่าคือคือเอาง่ายๆคือว่าผมไม่แน่ใจว่าฝ่ายกองทัพอ่ะ ทัพภาคสองแล้วก็ทางผบทบเนี่ยเขาชงสูตร scenario กรณีแผนปฏิบัติการอย่างไรบ้างให้กับรัฐบาลมันน่าจะมีอะไรซึ่งดีกว่าที่ทำอยู่ตอนนี้รัฐบาลอาจจะไม่ไฟเขียวแต่ผมก็ไม่กล้าที่จะบอกว่าเฮ้ยมันมีมันควรจะลงมืออย่างไรไง
ครับ
เพราะผมเองผมก็ไม่ได้เป็นทหารแต่ว่าผมเชื่อว่ามันก็จะมีน่าจะมีสูตรในการปฏิบัติการที่แข็งกร้าวกว่านี้ที่ไทยรอใช้อยู่ใช่ไหมแต่ว่าเรายังไม่เห็น
จริงๆอ่ะสูตรอ่ะมันมีแล้วนะ
ฮะ
แต่ว่าทางรัฐบาลเนี่ยไม่ตอบสนองเอง
ครับ
สูตรที่มีนะครับทัพภาคที่สองเนี่ยใช้กลยุทธ์ในการปิดด่านก่อนในตอนแรกจำได้ไหมครับแต่คนที่พยายามที่จะเปิดด่านเนี่ยคือรัฐบาลให้เวลามันตรงกันนี้สิ่งที่รัฐบาลทำก็เลยอ้างว่านี่อาจจะเป็นเรื่องของระยะยาว เราจะเอาเรื่องของคนเจ็ดสิบจังหวัดมาที่อยากให้มีความชัดเจนแต่คนอีกเจ็ดจังหวัดเนี่ยเขาเดือดร้อนแต่คนเจ็ดจังหวัดเนี่ยครับเขายอมรับอยู่แล้วว่านี่จะจะต้องเป็น new normal แต่ทำยังไงให้ new normal จบเร็วที่สุดถ้าจะจบเร็วที่สุดต้องกลับไปกลัดกระดุมเม็ดเม็ดแรกก่อนยกเลิก เอ็ม โอ ยู ก่อนสำหรับสำหรับมุมของผมนะอันที่สองคือว่าคุณปิดด่าน ให้ชัดเจนไปเลยนะครับระงับสินค้าไทยทุกอย่างให้ชัดเจนไปเลยแล้วผมมองว่ามันอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงข้างในของประเทศกัมพูชาเองเพราะว่ากัมพูชาเองเนี่ยหรือเขมรเองเนี่ยในยุคของฮุนเซนเนี่ยก็เหมือนว่ามีไฟลนก้นอยู่
อืมอืม
นะครับเพราะว่าประชาชนเขาเนี่ยไม่สามารถทำอาชีพอะไรได้เลย
เขาเดือดร้อนทางเศรษฐกิจมาก
เดือดร้อนทางเศรษฐกิจมากนะครับแล้วแต่ว่าในขณะเดียวกันภาพของตระกูลฮุนเนี่ยรวยเอารวยเอารวยเอา
ถูกถูก
สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะบอยคอตกัมพูชานะครับว่าเป็นแหล่งสแกมเมอร์อาจจะเป็นเหตุผลที่จีนมามาสร้างท่าเรืออยู่ด้วยก็ได้ถูกไหมครับจีนเองนะครับถ้าจะต้องเลือกระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยจีนก็ไม่อยากที่จะผลักไทยให้ไปเป็นศัตรูฉะนั้นเนี่ยจีนเนี่ยก็ถอนท่าทีเรื่องของการทหารจากกัมพูชาเนี่ยไปเยอะมากนะครับเวียดนามก็ไม่อยากที่จะมาเกลือกกลั้วกับปลักนี้เพราะว่าแค่ประเทศเขาต้องรับมือภาษีทรัมป์กับอะไรหลายๆอย่างกำลังโตเนี่ยผมว่าเขาก็เขาก็เหนื่อยแล้วนะฮะฉะนั้นผมมองว่าจริงๆอ่ะไม่ต้องรบก็ได้แต่ขอให้มาตรการทางชายแดนเนี่ยเด็ดขาดชัดเจน
ถูกต้องคือกดดันจนมีการเปลี่ยนแปลงภายในกัมพูชาสำเร็จ
ใช่แล้วเราก็ต้องป้องกันเพิ่มเติมด้วยเช่นกรณีของปราสาทตาเมือนธมเนี่ยนะครับง่ายที่สุดเลยล้อมรั้วเลย
อืม
ซึ่งมันเคย
ซึ่งเราเราเคยมีไงแล้วดันไปรื้อใช่ใช่
มันเคยมีไงแต่ว่าใช่ไหมฮะรัฐบาลคุณปู่ยิ่งลักษณ์ดันไปรื้อเพราะว่าตอนนั้นเราต้องการเมดแบบเขมร
คือคือความความที่เราอ่อนข้อให้กับเขามาเป็นเวลาสิบกว่าปีได้เนี่ย
ครับ
มันเลยทำให้เขามีความรู้สึกว่าเราทำอะไรก็ได้แบบนี้
ใช่ครับ
แล้วมันเป็นโจทย์ที่ไม่ง่ายเหมือนกันที่วันนี้จะมาบอกว่า เฮ้ยเราต้องแข่งข้อกับเขาแล้วเพราะว่าถ้าเราอ่อนข้อมาสิบกว่าปีแล้วจู่ๆเราเปลี่ยนพฤติกรรมเรา ในแบบที่เป็นมีความสายเหี่ยวมากขึ้นอย่างที่คุณที่ที่พ่อเลี้ยงเจบอกมาเนี่ยปัญหาก็คือว่า
ผมผมไม่ได้ให้ไปลุกลานเขานะผมไม่ได้ไม่ได้ให้ใช้กำลังนะ
ผมเข้าใจผมเข้าใจแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเรากำลังบีบให้เขาเนี่ยแหละต้องปรับทัศนคติ
ใช่
เรากำลังจะบีบให้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตต้องปรับทัศนคติว่าประเทศไทยหลังจากนี้จะไม่เป็นเหมือนสิบกว่าปีที่ผ่านมาอีกแล้วนะ
ใช่ ใช่
ที่คุณคิดว่าคุณทำอะไรก็ได้
ใช่
คราวนี้ผมคิดว่าไอ้เส้นทางนั้นน่ะมันก็คือผมต้องฟังจากเจ้าหน้าที่ของทบนี่แหละว่าเขาประเมินว่าจะสูญเสียขนาดไหนไง ถ้าปะทะสมมุติว่าเรื่องรั้วเนี่ย ผมก็อยากให้มีการทำรั้วเหมือนเมื่อก่อนแต่ว่าผมต้องฟังจากการบรรยายสรุปของเจ้าหน้าที่แล้วว่าเฮ้ยถ้าจะสร้างจริงเนี่ย มันจะปะทะกันตายกี่ศพไงคือนี่คือนี่คือปัญหาเหมือนกัน
แต่ว่า แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่ารั้วเนี่ยมีการสร้างมาก่อนแล้วแล้วก็ปราสาทตาเมือนธมเนี่ยเราเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนมรดกโลกก่อนที่จะมีตรงนี้อยู่แล้วฉะนั้นเนี่ยการที่เราทำในพื้นที่ของเราแล้วเขาเข้ามาประทะเนี่ย
อืม ใช่มันเป็นของเรา ใช่ อ่า
เขาเนี่ยยิ่งเสียเปรียบเราเข้าไปใหญ่
ถูกถูกคือเรากำลังเรากำลังดูอยู่ว่าที่ฮุนเซนเขาบอกว่าถ้าล้อมรั้วเนี่ยรบกันแน่เนี่ยว่าถึงเวลาเขาจะกล้าจริงหรือไม่
ใช่
แต่ว่าในการตัดสินใจเนี่ยเวลาที่ผมออกรายการแบบนี้ผมก็เลยยังไม่กล้าฟันธงทางใดทางหนึ่งเพราะว่ามันมันมีแผนที่กองทัพเขาเขามีเขาเรียกว่าอะไรอะ
ครับ
worst case scenario อยู่อะแล้วมันจะมีการ คำนวณออกมาเลยว่าเฮ้ยตกลงแล้วเนี่ยปะทะกันเสียชีวิตกี่คนอะไรเงี้ยผมผมต้องการได้ยินข้อมูลในส่วนนั้นก่อนก่อนที่จะเป็นผู้ซึ่งตัดสินใจแต่ผมเข้าใจดีว่ารัฐบาลเนี้ยเขาคือสายพิราบ เขาคือสายพิราบแล้วก็
สายพิราบตั้งแต่รัฐบาลทหารแล้ว
อ่า อ้าวแล้วก็คือซึ่งซึ่งอันเนี้ยผมก็เลยยังไม่กล้ามาบอกว่าเฮ้ยต้องทำอย่างนี้อย่างนี้เพราะว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเขา calculate อยู่ว่าเฮ้ยเสียอะไรบ้าง
ครับครับ
อย่างเงี้ย แล้วไอ้ไอ้ปมเรื่องของการกลัวโดนแบล็กเมลเนี่ยมันก็เสริมอีกเสริมเข้ามาอีกต่อให้ทางนู้นผมก็ไม่รู้ทางนู้นมีของอะไรมากแค่ไหนเพราะว่าฮุนเซนเขาขู่ตลอดเวลาฮุนเซนก็ขู่ตลอดเวลาก็ขู่ทุกคนไงแต่ถึงเวลาผมก็ไม่แน่ใจว่ายุคนี้เขาขลังขนาดไหน ในในนะเพราะแต่ว่าฝั่งไทยเหมือนกับว่ากลัวโดนแบล็กเมลเพราะฉะนั้นก็เลยไม่กล้าขยับ มันก็มีปัจจัยเสริมเนี่ย
ครับ
ซึ่งซึ่งก็แก้ไม่ได้เลย
ครับถ้าเราสรุปกันนะครับก็อาจจะได้ข้อสรุปว่าเรื่องนี้อีกยาว
เรื่องนี้ยาวแล้วก่อนอื่นฮุนเซนเนี่ยเขาเขามีอิทธิพลระดับที่ไม่มีใครไปเปลี่ยนผู้นำที่นู่นได้ณเวลานี้เขาก็เล่นอย่างนี้ไปได้เรื่อยแล้วแรงกดดันเรื่องความคลั่งชาติหรืออะไรที่ปลุกขึ้นมาในกัมพูชามันก็ต้องปลุกต่อต่อให้เป็นคนอื่นขึ้นมาแทน
ถูกครับ เรื่องนี้อีกยาว
อันนี้จะเป็นปัญหาต่อไปแต่ผมคิดว่าโลกเนี่ยค่อยๆเห็นแล้วนะฮะว่าพฤติกรรมในรอบนี้ฝ่ายไหนเป็นฝ่ายซึ่งสร้างปัญหา กรณีการใช้ทุ่นระเบิดเนี่ยมันชัดเจนเลยว่าอันนี้เป็นวิธีล้าหลัง ที่ประเทศไทยก็ไม่ทำแล้วชัดเจนแล้วก็โลกก็เห็นแล้วว่าฮุนเซนเนี่ย manage ให้มันมาถึงจุดนี้ ซึ่งก็ต้องก็ต้องเป่าประกาศให้มันชัดๆต่อโลกประประจานให้เห็นนะว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายรุกราน
ครับ
แล้วถึงเวลาก็ประคองสถานการณ์ไปให้มันดีขึ้น
ครับก็ให้กำลังใจทหารชายแดนแล้วก็พี่น้องที่อยู่นะครับเจ็ดจังหวัดชายแดนด้วยนะครับก็ช่วยรัฐบาลช่วยทำให้มันเกิดความชัดเจนขึ้นมานิดนึงนะครับว่าเราจะเอายังไงกันแน่นะครับชักเข้าชักออกแล้วมันมันเหนื่อยทุกคนครับ